เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล สวัสดีค่ะหมิวนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ Vincent Clinic นะคะ วันนี้นะคะหมิวก็มีเข้ามาปรึกษาคุณหมอแบงค์นะคะ ในส่วนของการแก้จมูกใช้นวัตกรรมที่มีเฉพาะที่ Vincent Clinic นั่นก็คือการสแกนใบหน้าแบบ3มิตินั่นเองนะคะ แล้วก็เข้าไปปรึกษาคุณหมอเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีการวิเคราะห์ แล้วก็ออกแบบทรงจมูกร่วมกัน ซึ่งต้องบอกก่อนว่าปัญหาของหมิวอะค่ะ ก็คือเราทำมา 8 ปีแล้วเนาะซึ่งซิลิโคนก่อนหน้านี้เขามีการเหลาที่มันแบบว่าแคบเกินไปทำให้พอเวลามันล้างอะค่ะ ก็เห็นเป็นทรงชัดมากทำให้หมิวเนี่ยดูหน้าดุแล้วก็หน้าแก่กว่าอายุ ปลายจมูกของหมิวอะค่ะ มันมีความงุ้มลงมา ซึ่งเราเป็นสายฝอมันขัดกับลุคเรามาก ได้ยินทรงที่คุณหมอบอกก็คือทรงตุรกี ซึ่งเฮ้ยมันน่าสนใจมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปผ่าตัดกันแล้วนะคะ ยังไงก็อยากฝากทุกคนติดตามนะคะ จมูกสายฝอแท่งใหม่ของหมิวด้วยละกันนะคะ